สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ Skywing อันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็อยู่ในคอลเลคชัน Trap ฉลอง หก ปี Free Fire นะฮะ สังเกตรูปทรงของเจ้า Skywing อันนี้มันมีความคล้ายกับยานในหนังเรื่อง AVATAR มากเลยนะ มันมีใบพัดปั่นๆอยู่ข้างใต้นะครับ แต่ว่าใน Free Fire เนี่ยเขาจะเล่นเป็นคลื่นเสียงที่อยู่รอบใบพัดด้วยนะ เห็นปะมันมีความกระเพื่อมขึ้นลง ด้านหลังก็เป็นสายฟ้านะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Skywing อันนี้คือ ตอนที่เรากดดิ่งลงสู่พื้นเนี่ย มันจะมีเสียงเพลงด้วยนะครับ ลองฟังดีๆ อ่า ได้ยินไหมครับ เสียงเบสนี่หนักมากเลย ตุบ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  อารมณ์ประมาณดีเจลงมาเปิดเพลง เฮ้ย ใครเขาลงมาจองที่ดูคอนเสิร์ตก่อนเพื่อนเลยเนี่ย พ่อหนุ่มกุงเกงลาย หาปืนแป๊บ วันนี้ผมพาเด็กเก็บยามาด้วยนะครับ อ่า เด็กใหม่นะ พามาฝึกงาน วันนี้ตั้งใจจะเล่นเป็น sniper คู่นะครับ เลยต้องหาเพื่อนลงมาวิ่งประกบนิดนึง เนื่องจากว่าเล่นปืนไกลทีไรเนี่ย ขาอ่อนบ่อยมาก อยู่ๆก็วูบ เฮ้ย เจอตัวตึงวิ่งถือปืนเข้าบ้านไป เฮ้ย มายังไงหนุ่ม กางเกงคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนใส่เล่นไปในคลิปที่แล้ว ใครยิงถล่มมาครับ คนเยอะนี่หว่า เปิด อาร์ จี เอส ซะด้วย ขออนุญาตอ้อมขวาเช็คระยะหน่อย เออ สวย มันต้องงี้ ดูด้วย เด็กเก็บยาผมไม่ใช่ธรรมดานะ เด็กเก็บยาติดอาวุธ เวลาคับขันนี่ต้องสามารถยิงต่อสู้ได้นะครับ ถ้าวิ่งเก็บอย่างเดียวน่าจะไม่รอด ต้องสู้ได้ด้วย สำหรับสกายวิงอันนี้นะครับ ก็อยู่ในตู้สุ่ม แปดที การันตีกินเกลือนะฮะ ผลของการสุ่มก็คือล้างตู้เหมือนเดิม โดนไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม เพชร หรือประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ได้สกายวิงกับท่าเปิดตัวมานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนช่วงท้ายคลิปนะครับ คือมันอยู่ในคอลเลกชันเดียวแหละ เปิดตัวเนี่ยก็ขี่สกายวิงมา แล้วก็ตอนโดดร่มก็ขี่สกายวิงเหมือนกัน
Okay.
อุ๊ย thank you ครับ เด็กเก็บยาเอายามาส่งก่อน สี่กล่อง คอยเติมเสบียง เดี๋ยวขออนุญาตกระชับพื้นที่ไปดูข้างหน้าหน่อย ใครเข้ามาชุบชีวิตกัน แสงแยงตาดีเหลือเกิน นอนนิ่งเหรอ นอนยิ้มอยู่ริมที่ชุบ ป๋าตึง ชื่ออ่านว่าอะไร ตึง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  ป๋าตึงเหรอ เฮ้ย ราชาไก่ เออ เชื่อ มายิงเด็กเก็บยาผมได้ไง เกือบตุย นี่ผมยิงระดับ King of Chicken ได้เลยนะเนี่ย ราชาไก่ เฮ้ย ขวามา เปรี้ยง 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 อุ้ย กว่าจะล่วง มายิงเด็กเก็บยาผมได้ไง รู้ไหมตัวตึงนะเนี่ย เฮ้ย ขวาอีกหนึ่ง กลางทุ่ง หลังไอวอล สลับสับยิง อาร์ จี เอส ไป อยู่ไกลแบบนี้ ต้องลอยให้ยับ ยังอยู่นะ โดน ล้ม ซอยยิก
Dominating.
แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นใครล่อนลงมาปะ มันแง่วมา นั่นไง อุ้ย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 เอา หลังเข้า ชุบก่อน อีกนิดนึง เออ สวย อย่าเพิ่งเคลี้ยงมาไอ้สอง พี่พันยาแป๊บ มายังไงฮะ มายังไงฮะ โดดมาแต่ไหนอะเรา ไม่ใช่คนเดียวนะ เมื่อกี้ข้างหลังมันมีคนตอดมาด้วย สะดุ้งเลยนึกว่าจะแตกซะแล้ว ผมว่าเขาน่าจะตามแสงกันมาแน่ นู่นขวามาอีกหนึ่ง ไอคนนี้แหละ ที่ซอยผมเมื่อกี้ ขออนุญาตไปซอยกลับนิดนึง
Nope. Nope.
แอะ วิ่งไวซะด้วย อุ้ย รอแป๊บ ลิงเหรอจ๊ะ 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 สับหลอกไปหนึ่งที ยิงไปวิ่งไป ไอ้ที่ยิงไม่โดนไม่ใช่อะไรนะ งงอยู่
Unstoppable.
เขาก็งงเราก็งง ต่างคงอะต่างงง ตอนนี้ก็งงไปหมดแล้วนะ ไม่รู้ใครเป็นใคร คนนี้ก็แค่ล้มด้วย แสดงว่าเพื่อนเขายังอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะฟื้นขึ้นมาเจอกันอีกรอบ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ วันละเมืองสองเมือง เมื่อกี้ลงคาตูใช่ไหม แล้วก็ไปที่สุสาน ส่วนรอบนี้วกกลับมาที่บิมาสกิอีกทีนึงนะครับ เฮ้ย ผู้สาว ชุดเดียวกันด้วย นึกว่าเจอแฝด อุ้ยมาอีกหนึ่ง โดดมาอย่างงี้ มาชุบเพื่อนด้วย ด่วนเลยวิ่งไปไหน ร้อนใช่ไหมเรา ถอดเสื้อวิ่งซะ เฮ้ย หลังมา แปะหัวไปหนึ่งที ดาวรุ่ง ดาวรุ่งหรือดาวล่วง มายังไงเรา เฮ้ย มีที่ชุบด้วย ก็มาดิครับ
Killing spree.
โดดออกมายังงี้ ตายฟรี อีสปอร์ต เฮ้ย airdrop คนหนึ่งเพิ่งล่อนสกายวิงลงมาเลย หยอด อาร์ จี เอส เช็คระยะ โดน เอาเอวิ่ง เอวิ่งเอ ไอวอเหรอ
Killing spree.
บองยาบ้า อีหยังวะ ชื่อเสียงโดนตำรวจรวบมาก รู้สึกคนจะมาลงโซนนี้กันเยอะนะครับ น่าจะเพิ่งเกิดแล้วก็ล่อนลงมาเก็บ AirDrop แน่ๆ เนี่ยของตรึม เดี๋ยวนี้ AirDrop ลงมาทีเดียวได้ของเต็มตัวเลย ไม่ต้องไปฟาร์มที่อื่นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรายิ่งยืนแช่เนี่ย มันยิ่งได้ของเยอะนะ แต่ระหว่างที่เรายืนแช่คนอื่นเขาก็จะเห็นตำแหน่งเราด้วยเช่นกันนะจ๊ะ
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น ตรงไหนเหรอ เฮ้ยหลังเข้า มาเยอะแท้ แก๊งเมื่อกี้ปะ ซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่งเหรอ สวย ยิงอะไรวัยรุ่น ยิงอะไรวัยรุ่น ล้มหนึ่ง เหลือซ้ายวิ่งขึ้นเนินไปคน
Nope.
ยืนนิ่งเหรอ
Killing spree.
ยืนนิ่งเหรอ ยิงใครอ่ะ ชิมามุระ อ๋อ มีคน เล่นอะไรกัน ขอเล่นด้วยเอ้า
Killing spree.
มานี่อีกหนึ่ง สับยิงล่วงไป
Killing spree.
บังอาจยิงเด็กเก็บยาผม
Killing spree.
เฮ้ย ยังไม่หมด ลิงเหรอล่ะ
Killing spree.
แปลงร่างแล้วอยู่นิ่งทำไม แปลงร่างแล้วก็ไม่เดิน เดี๋ยว ชุบตี้ก่อน มาหลายคนจัด ไม่รู้กี่ตี้ยิงกันนะครับ เริ่มงงแล้ว น่าจะสองตี้อ่ะ วิ่งมาจบกันแถวนี้ เฮ้ย มีอีกเหรอ ล้ม ว่าไงหมวย ล้มสอง เมื่อกี้มีอีกคน วิ่งตรงเข้ามา
Killing spree.
หลังหลังหลัง
Killing spree.
อุ้ย มุม ยิงยากนักนี่แน่
Killing spree.
เอ้า โดนอะไรวะ เด็กเก็บยาผม ล้มไม่พักเลย บอกแล้วตัวตึง หมายถึงล้มดังตึงนั่นแหละ เดี๋ยวเก็บเหรียญไปชุบก่อน วงมันแรง ไม่กล้าออกไปชุบนอกวง ตู้มันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เกิดใหม่ดีกว่า เอาเหรียญมาหยอดตู้ มาได้เวลาเข้าวงของจริงเมื่อกี้น่าจะประมาณสามตี้นะครับแอบวิ่งเข้าวงมาตรงโซนนั้นนี่ปะ คนนี้ปะ หลังไอวอล หามุมก่อน หยอด อาร์ จี เอส หยอด อาร์ จี เอส โดน แอบแป๊บ อุ้ยสามทางเลยคุณผู้ชมหน้าหนึ่งขวาหนึ่งหลังหนึ่งบันเทิงล่ะ เคลียร์ขวาก่อน ล้มยัง ดันขึ้นบนมาก่อนตรงนี้ทำเลดีเดี๋ยวเราเล่นขอบเนินตรงนี้ ไม่เห็น ในพีก็ใช่ย่อยนะเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวามารัวๆเดี๋ยวอ้อมเก็บคนนี้ก่อนนะครับ ไปไหนแล้ววะ ตรงนี้ปะ โดน เล่นอะไรฮะ เล่นอะไรฮะ ล้มล้มล้ม
Killing spree.
เอาละทีนี้เหลือในพีค ยืนยิ้มอยู่ริมไอวอลเพราะหนุ่มเสื้อขาว
Killing spree.
กับเหล้าขาวสองขวด ซ้ายหนึ่ง ไปไหนครับ ไปไหนครับ
Killing spree.
เฮ้ย ไอ้นี่มันเดอะแฟตพุ่งไวขนาดนี้ เก็บของอยู่คนหนึ่ง อุ้ยขวากระตอด เจ็บจัด เอส วี ดี ปะเนี่ย ยิงทีมีสะดุ้ง ตอนนี้เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับวงก็เริ่มจะเล็กรู้สึกว่าเจอคนมาตลอดทางเลยนะเนี่ย ในบ้านเนี่ยมีแน่ๆคนหนึ่งไอตัวที่เอา เอส วี ดี ตอดผมไม่ เอส วี ดี ก็ เอส เค เอส อะแรงจัด หน้าก็มีปล่อยโดนสแกนไปก่อน ซ้ายหนึ่งขวาอีกหนึ่งอ้าวคนละตี้ด้วยสวยยิงกันเองซะงั้น เหลือสองหลังไอวอนเนี่ยแหละ อุ้ย คนนี้เลย คนนี้เลยโดน ไปไหนครับ แม่งเข้าหลังหินเฮ้ยขวามาอีกหนึ่ง ไอวอลสองชั้นซะด้วย เขาจะอ้อมซ้ายผมนะ มาดิ ดวนเปล่า thank you ครับเป็นไงเด็กเก็บยาผมมีปืนฮิวด้วยอุ้ย ขวาเข้า สวยละไอคนซ้ายนี่เหมือนจะเข้ามาชาร์จนะดูสเต็ป ไปคุยกับระเบิดก่อน หนึ่งลูก อุ้ยเคลื่อนกลับซะด้วย เป็นงานจัด เอาไปอีกลูก ไว้ ไม่โดน ผมจะเข้าไงดี ข้างในวงเนี่ยสอง ขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง วงเจ็บจัดอยู่นานไม่ได้ ขออนุญาตดันเข้ามาก่อน เขาก็ไม่เข้ามาชาร์จนะ ดันต่อแล้วกัน เควียงอะไรเพื่อน เควียงอะไรเพื่อน โดนมาหนึ่งแปะ ยิงอะไรเพื่อน บ้องยาบ้า นี่นะบ้องยาบ้า หัวลั่น เอาละ คนสุดท้าย ได้เวลาระดมยิง ระดมยิง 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 รอดยากอะบอกเลย แม่เกมนี้มันดีจริงๆ เจอคนงี้ตลอดทางเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sky Wing ในโหมดโดดร่ม แล้วก็ชุด วาย ทู เค ของตัวผู้หญิงนะครับ ส่วน Sky Wing ที่ได้มาจากกิจกรรมเดียวกันก็จะเห็นทั้งหมด สาม ที่นะครับ ที่แรกก็คือหน้าโปรไฟล์ของเรา เวลามีคนมากดส่องก็จะเห็นชัดแบบนี้เลยนะ ส่วนที่สองก็คือเวลามีเพื่อนกดชวนเราเข้าตี้ก็จะเปิดตัวเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ และที่สุดท้ายคือตอนที่เราได้ เอ็ม วี พี ใน สี่ วี สี่ ก็จะเห็นแบบเต็มจอกันเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เห็นถ้าเปิดตัวชัดที่สุดแล้วนะครับ โอเค
Okay.
ประมาณนี้ครับ ของรางวัลทั้งหมดก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าสวยคุ้มพอที่จะเสียตังค์ซื้อหรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ